อุ๊ย ไม่เกินคาดแอฟ ทักษอรรู้ทันคนนี้ลั่นว่าแต่แล้วต้องมีอะไร แม่รู้ทันคนนี้ว่าแล้วต้องมีอะไร อีกหนึ่งคู่ที่หลายคนจับตามองว่าจะขยับสถานะเมื่อไหร่ค่ะ ระหว่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุล ชานนท์ สันตินทรากุล เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ผลัดกันไปเที่ยวหาแก๊งเพื่อนของกันและกัน และล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่ง ทางด้านป๋อมแปมนิติชัยชิตธร พิธีกรนักแสดงมากฝีมือถ่ายรูปร่วมเฟรมกับแอฟและนนกุลที่ป๋อมแปมแอบทำท่าจะหยิกแก้มหนุ่มนนกุล พร้อมแคปชั่นระบุว่าคุณแอฟดูรูปแล้วพูดว่าแอฟว่าแล้วว่ามันต้องมีอะไร งานนี้ทำแฟนคลับแห่คอมเมนต์แซวความรู้ทันของแม่แอฟ และเชียร์ให้พาทั้งคู่ออกรายการด้วย ทั้งบอกว่าพาคู่นี้ไปออกรายการด้วยค่ะ เทปวาเลนไทน์ต้องคู่นี้เท่านั้นนะคะ สวยหล่อมากๆเขามาเป็นคู่นะยาย ว่าแต่ยายไม่มีคู่หรอคะ นนกุลเป็นน้องที่น่ารักเลยโดนหยอกเป็นต้น